สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ พามารดน้ำต้นอินทผลัมนะครับ ที่สวนนะครับ นี่ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็คือพ่อพงษ์จะไม่ติดระบบน้ำนะครับ ที่สวนพ่อพงษ์นะครับ ก็จะใช้วิธีเอาสายยางวางไปนะครับ วันนี้ก็จะมารดน้ำต้นอินทผลัมนะครับ ได้กี่ต้นก็ ค่อยๆลดไปนะครับ วันละ เก้าต้นสิบต้นนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะลดประมาณครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงษ์ก็จะพาดู ต้นอินทผลัมนะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกมาสี่ปีเต็มเป๊ะนะครับ เมื่อเดือนมกรานะครับ วันที่หนึ่งมกราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ครบสี่ปีเต็มเป๊ะ ตั้งแต่เริ่มเอาเมล็ดนะครับ ไปแช่น้ำแล้วก็มาปลูกเนี่ยนะครับ พ่อพงษ์ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ วันนี้นี่จะพาไปดูต้นที่ แตกจันแล้วนะครับ มีบางต้นที่แตกจันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพ่อพงษ์จะพาไปชมนะครับ นี่ครับคือการให้น้ำนะครับ ต้นอินทผลัมของพ่อพงษ์นะครับ นี่พ่อพงษ์ก็จะเอาสายยางวางไว้ที่โคนต้นเนี่ยครับ แล้วตรงนี้นี่ก็จะเป็นร่องนะครับ เวลาเราเปิดน้ำ ใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะถูกขังอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกหลุมนะครับพ่อพงษ์ก็จะทำแบบนี้หมดทุกหลุมนะครับ เพราะว่าตรงร่องที่ปลูกเนี่ยก็คือร่องมันเก่านะครับ เป็นร่องมันเก่านะครับ เป็นคันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีร่องลึกๆอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาดูต้นอินทผลัมนะครับ ต้นที่แถวนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากแถวนี้ก่อนว่าที่แทงจันออกมาแล้วเนี่ย มันมีแตกออกมาให้เรารู้บ้างหรือยังนะครับ ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับ ต้นนี้นะครับมีจันแล้วนะครับนี่ แต่ว่ายังไม่แตกออกมาให้เรารู้นะครับ ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับ ต้นนี้ครับ ที่สวนของพ่อพงษ์นะครับ ก็จะมีอินทผลัมแบบนี้นะครับ ทั้งหมดหกแถวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าที่แทงจันออกมาเนี่ยกี่ต้นนะครับ ที่ผ่านมาแล้วหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นยังไม่รู้เพศครับ อันนี้ยังไม่แทงจันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันออกมาครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ออกมาครับ ต้นนี้นะครับแทงจันทร์ออกมาแล้วนะครับแล้วก็แตกออกมาแล้วด้วยนะครับรู้แล้วนะครับว่าเป็นเพศอะไร ต้นนี้จะเป็นเพศผู้นะครับนี่ นะครับ ดอกมันเริ่มร่วงออกไปแล้วก็มีครับนี่ ต้นนี้เพศผู้นะครับ ต้นผู้นะครับ นะครับ มาดูต้นทางนี้นะครับ อันนี้ยังไม่แทงจันทร์นะครับ อันนี้ อันนี้แทงจันทร์ออกมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่แตกออกมาให้เรารู้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ส่วนด้านท้ายนู่นต้นยังเล็กอยู่ครับ พ่อพงปลูกไว้ทิ้งๆขว้างๆนะครับด้านท้ายนี่นะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับมาดูแถว กลางนี้คันนี้ครับ มาดูแถวกลางนี้บ้าง นี่ครับ ต้นนี้ยังไม่แทงจันทร์ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้ ดูก่อน ต้นนี้แทงจันทร์แล้วครับนี่ แต่ว่ายังไม่แตกออกมาให้เรารู้นะครับว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับ ต้นนี้ต้นนี้ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้แทงจันทร์แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเพศผู้หรือเพศเมียครับ อันนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ อันนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้แทงจันทร์นะครับ ต้นนี้นะครับก็ ยังไม่แทงจันทร์เหมือนกันครับ นี่ต้นนี้แทงจันทร์แล้วนะครับแตกออกมาแล้วเป็นเพศผู้ครับนี่ ต้นนี้ก็เป็นเพศผู้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้ นะครับก็ยังไม่แทงจันทร์ครับต้นนี้ นะครับ มาต้นนี้บ้าง ต้นนี้แทงจันทร์แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่แตกออกมาให้เรารู้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับ พวกนี้นี่จะเป็นพันธุ์บาฮีนะครับ นี่ อันนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์นะครับ อันนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์นะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์เหมือนกัน ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ มาดูต้นนี้บ้างต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์นะครับต้นนี้ นี่ครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันทร์ครับ นะต้นอินทผลัม ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ต้นยังเล็กอยู่นะครับลังริมริมริมสุดเนี่ยนะครับ นี่ครับ ยังไม่มีต้นที่แทงจันทร์นะครับ ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นมั่งครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้บ้างครับคันนี้ เดี๋ยวจะเดินฝั่งนี้เดินทางนี้ดีกว่าครับ ก็จะได้ไม่ย้อนแสงอันนี้ก็ยังไม่แทงจันนะครับ นี่ครับ นี่ยังไม่มีการแทงจันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ ยังไม่แทงจันนะครับ นี่ครับ ยังไม่แทงจันนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่แทงจันนะครับ มาข้างนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ย้อนแสงครับอันนี้ก็ยังไม่แทงจันนะครับ นี่ก็ยังไม่แทงจัน ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันเหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันเหมือนกัน ต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ นี่ต้นนี้นะครับแทงจันมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แตกออกมาให้เราดูว่ามันเป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับ นี่ครับ นี่ต้นนี้ก็แทงจันมาแล้วครับ แต่ยังไม่รู้เพศผู้หรือเพศเมียครับ ต้นนี้ยังครับ ยังไม่แทง ต้นนี้ก็แทงจันมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่รู้เพศนะครับ นี่ครับ ยังไม่รู้เพศนะครับเพราะว่ามันยังไม่แตก ออกมาแทงจันขึ้นมาเฉยๆต้นนี้ยังไม่ได้แทงจันขึ้นมาเลย ยังไม่มีจันนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มีจันครับ ต้นนี้ ก็ยังไม่มี ต้นนี้ก็ยังไม่มีจันครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มีจันเหมือนกัน นี่ต้นนี้แตกจันมาแล้วครับนี่ ต้นนี้เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ เป็นตัวผู้ครับดอกแบบนี้ครับ ต้นนี้ต้นนี้ยังไม่แทงจันครับ โอ้ต้นนี้ก็แทงมาแล้วนะครับนะจันนะครับเล็กๆอยู่เนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ เล็กๆอยู่เนี่ยนะครับนี่จันแต่ว่ายังไม่แตกนะครับออกมาเนี่ยต้นเล็กๆเองครับแทงจันมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทางนี้บ้าง ต้นนี้ยังไม่แทงจันนะครับแถวนี้ อันนี้ก็ยังไม่แทงจันนะครับ ดูต้นนี้มั่ง ลกๆ มาดูต้นนี้บ้างลกๆครับ นี่ต้นนี้แทงจันมาแล้วนะครับนี่ต้นนี้เป็นตัวเมียครับเห็นไหมครับมันจะเป็นเม็ดกลมๆเนี่ยครับนี่นี่ นี่ครับคือต้นตัวเมียนะครับอันนี้นี่ นี่ต้นนี้ก็ตัวเมียนะครับ มาต้นนี้ ต้นนี้ไม่สวยเลยครับต้นเล็กมากยังไม่แตกจัน มาดูต้นนี้นะครับ โอ้ต้นนี้ก็ตัวเมียครับเนี่ยเนี่ยแตกมาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ ต้นตัวเมียครับเนี่ยแทงจันมาแบบนี้ผสมได้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ จะมาทำการผสมครับนี่ นี่ นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูฝั่งทางนี้ก่อนดีกว่า ครับแถวข้างเนี่ยจะได้ไม่ย้อนอีกนี่ต้นนี้ก็แตกแล้วครับต้นนี้ได้ตัวผู้ครับ นี่ต้นนี้ก็แตกแล้วต้นนี้ก็ได้ตัวผู้ครับ นี่ นี่ อันนี้ยังไม่ทันแตกจันนะครับยังไม่ทันแทงจัดเลย ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ นะครับ ได้ตัวเมียสองต้นแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็แทงจันมาแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้นี่รู้เพศตั้งแต่ปีที่แล้วครับต้นนี้จะเป็นตัวผู้นะครับนี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้เป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ยังไม่แทงจันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แทงจัน อันนี้ ยังไม่แทงจัน อันนี้ก็ยังไม่แทงจัน อันนี้ก็ยังไม่แทงจัน อันนี้ก็ยังไม่แทงจันครับ อันนี้ยังไม่แทงจัน อันนี้ก็ยังไม่แทงจันนะครับ อันนี้ก็ยังครับยังไม่แทงจันเลย อันนี้นะครับ อันนี้แทงจันมาแล้วแต่ว่ายังไม่รู้เพศครับเนี่ย นี่จันครับ แต่ยังไม่รู้เพศนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ นะครับแทงจันออกมาแล้วนะครับต้นนี้นี่รู้เพศแล้วนะครับรู้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับนี่ ต้นนี้ครับเป็นตัวผู้นะครับนี่ ฝักใหญ่ๆเนี่ยครับ เป็นตัวผู้นะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็รู้เพศตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ปีกายครับต้นนี้จะเป็นตัวผู้นะครับนี่นี่ ต้นนี้ครับแทงจันมาแล้ว แต่ต้นนี้ยังไม่แทงจันนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจัน ต้นนี้แทงจันแตกออกมาแล้วด้วยนะครับ ดูครับนี่ เป็นเพศผู้นะครับ นี่ นี่เป็นเพศผู้นะครับนี่นี่ นี่ครับเป็นตัวผู้ครับ อันนี้ก็แตกมาแล้วครับเป็นตัวผู้เหมือนกัน โอ้มีตัวตัวผู้เยอะเลยนี่ครับ มีแต่ตัวผู้นะครับ ต้นนี้ยังไม่แทงจันออกมานะครับ ต้นที่แทงจันออกมาในช่วงเดือนธันวาคมนะครับส่วนมากเป็นตัวผู้ส่วนใหญ่เลยครับนี่ ต้นนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับนี่แตกออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ฮารัวนะครับเดี๋ยวจะต้องเก็บเกสรไว้เผื่อต้นอื่นมันเป็นตัว ตัวเมียมาแล้วมันจะไม่มีเกสรผสมนะครับนี่ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวผู้พันธุ์ฮารัวนะครับส่วนด้านล่างไปนู่นจะเป็นบาฮีใหญ่นะครับนี่ มาดูอีกต้นครับ ต้นนี้ก็ฮารัวนะครับ ยังไม่แทงจันมาเลยต้นนี้นะครับ ภาวนาขอให้ได้ตัวเมียนะครับต้นนี้จะได้เก็บเกสรไว้ผสมครับ ส่วนแถวด้านข้างนะครับยังต้นเล็กอยู่ยังไม่แทงจันนะครับ ด้านล่างข้างนี้นะครับ ด้านริมรั้วเนี่ยนะครับ นี่ครับ ทางเนี้ยครับจะเป็นต้นเล็กอยู่ยังไม่แทงจันออกมาเป็นบาฮีเหมือนกันครับ สรุปแล้วนะครับก็คือ ต้นที่แทงจันขึ้นมานะครับ ในปีเอในในเดือน อ่าธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มแตกจันมาเนี่ย อ่าช่วงมกราเนี่ยนะครับก็คือส่วนมากแล้วจะออกมาเป็นตัวผู้ส่วนใหญ่ครับ ตอนนี้มีตัวเมียแค่ สองต้นแค่นั้นเองนะครับที่ที่เห็นนะครับ สำหรับใครนะครับที่ ต้องการลงทุนในการปลูกอินทผลัมก็ อ่านสำหรับต้นกล้าที่เพาะเมล็ดเนี่ยนะครับก็ ถ้าในความคิดของพ่อพงษ์แล้วนะครับถ้าเราหวังทางธุรกิจเนี่ย นะครับหวังขายเป็นกิจจลักษณะ นะครับ ก็ ถือว่าต้องถือว่า เป็นการเสี่ยงมากๆนะครับสำหรับคนที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีทุนนี่ พ่อพงษ์ก็อยากจะแนะนำให้ปลูก อินทผลัมที่ ใช้เนื้อเยื่อจะดีกว่าครับ นี่ครับ ต้นที่แตกมาแรกๆเลยเนี่ยนะครับที่แทงจันออกมาอ่าช่วงแรกเลยเนี่ย เป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นต่อไปว่าไอ้ต้นที่มันยังไม่แทงจันออกมานะครับ ถ้ามันแทงจันมาในปีนี้เนี่ยเราจะได้ตัวเมียไหมครับ นี่แหละครับคืออินทผลัมนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับเป็นการปลูกด้วยการ เพาะเมล็ดนะครับ สรุปในคลิปนี้นะครับ ที่สวนพ่อพงษ์พอเพียงนะครับในเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็จะมี อินทผลัมนะครับแทงจั่นขึ้นมา แบบนี้นะครับ ก็ ยี่สิบสี่ต้นนะครับ ในยี่สิบสี่ต้นนะครับที่แทงจั่นออกมานะครับก็จะมีการแตกจั่นออกมาแล้วให้เรารู้เพศแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวผู้ ทั้งหมดนะครับสิบสองต้นนะครับ เป็นตัวผู้สิบสองต้นนะครับ นี่ครับตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ เกสรจะเป็นผงผงแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็นับได้สิบสองต้นครับ ส่วนที่เป็นต้นตัวเมียนะครับ ที่แทงจั่นออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นตัวเมียจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นลูกกลมๆนะครับอันนี้พ่อพงเอาเกสรตัวผู้มาใส่นะครับนี่นี่ผงตัวผู้นะครับ ผสมมันไปด้วยเลยครับนี่ง่ายๆครับนี่ เดี๋ยวค่อยมาผสมใหม่อีกมาผสมใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวเมียแบบนี้นะครับ สองต้นนะครับอยู่ที่สวนนะครับ สองต้นนะครับ สองต้นกับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ตัวเมียนะครับ นี่ครับ สองต้นครับ แล้วอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่สามนี่ก็จะอยู่ที่หน้าบ้านพ่อพงนู่นนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่สวนของพ่อพงพอเพียงก็จะมีต้นอินทผลัมที่เป็นตัวเมีย สามต้นนะครับ ตัวผู้ก็ สิบสองต้นนะครับ จากที่แตกจั่นออกมานะครับ ที่แทงจั่นออกมาแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่ต้นนะครับ พ่อพงปลูกอินทผลัมที่สวนไว้ทั้งหมดก็ สองร้อยต้นครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าภายในปีนี้นี่สวนพ่อพงพอเพียงนะครับ ที่ปลูก อินทผลัมด้วยการ ด้วยการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ จะได้ต้นตัวเมียกี่ต้นนะครับ มาลุ้นกันต่อไปเลยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ